ความสัมพันธ์ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่ไม่ใช่แฟนนะแต่ว่าหลายๆคนเจอเยอะมากเลยคือชู้ครับแบบชู้คืออะไรคือแบบที่ว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขามีครอบครัวอยู่แล้วแล้วเราก็เข้าไปเป็นมือที่สามของเขาโดยที่ครอบครัวเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยทำตัวเหมือนแฟนทุกอย่างแต่แค่มีเวลาให้ค่อนข้างจะจำกัดและคำพูดยอดฮิตของความสัมพันธ์นี้ก็คือเฮ้ยเนี่ยพี่มีครอบครัวแล้วนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันพี่มีครอบครัวนะแต่ไม่ได้รักแล้วอยู่บ้านเดียวกันแต่แยกกันอยู่คนละห้องเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะเลิกกับเขานะแล้วกลับมาคบกับเราแต่มักจะใช้ความหวังแบบนี้ครับเลี้ยงชู้ไปเรื่อยๆให้อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ไปไหนซึ่งเนี่ยครับก็คือความสัมพันธ์ที่มันคล้ายๆแฟนแต่ไม่ใช่แฟนซึ่งหลายคนเนี่ยเจอเยอะมากในความสัมพันธ์ยุคปัจจุบันนี้ในใครที่เป็นแบบนี้บ้างลองคอมเมนต์มาหน่อยหนึ่งในหกข้อนี้คุณเป็นข้อไหนหรือใครที่คิดอย่างอื่นออกนอกจากนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้เหมือนกันถ้าหากว่าใครอยากหาวิธีการรับมือกับความสัมพันธ์รูปแบบพวกนี้อยากจะพลิกเกมให้เขาเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเราคอร์ส Chase Me ครับช่วยคุณได้คอร์ส Chase Me จะทำให้คุณเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาว่าทำไมคุณถึงไปวิ่งไล่ตามขอความรักจากเขาและคุณจะเป็นฝ่ายพลิกเกมได้ยังไงให้เขาเป็นฝ่ายมาวิ่งไล่ตามคุณและขอความรักจากคุณถ้าหากใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์แอด Chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับผม Chongcharis ครับ